ครับเฉลยการบ้านนักเรียนชั้นม สาม กลุ่มสามครับสองข้อที่ นะครับในชั่วโมงเรา ไม่มีเวลาที่จะเฉลยละเอียดกันนะครับแต่เพียงแต่ให้คำตอบไป นะในข้อหนึ่ง นะครับในข้อหนึ่ง อันนี้เป็นระบบสมการครับซึ่งสมการที่สองเนี่ยนะครับอยู่ในรูปที่เราต้องการแล้วนะเราต้องการ y เท่ากับหรือ x เท่ากับ นะครับ เราก็นำสมการสองเนี่ยไปแทนค่า นะครับไปแทนค่า สองที่ได้เนี่ยก็เป็นสองที่เราต้องการแล้วเป็น สาม x กำลังเอ่อ x ลบเจ็ดนะครับเราเพียงแต่นำตรงนี้ไปแทนค่ากลับเข้าไปในสมการที่เราไม่ได้เลือกมาคือสมการที่หนึ่ง นะซึ่งเป็นสมการกำลังสอง นะครับแทนค่าตรงนี้แทนค่ากลับลงไปนะ แทนกลับจะได้ จะได้ สอง เอ็กซ์ นะแทนลงไปที่ y เอาเฉพาะก้อนที่อยู่ นะหลังเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยหลัง y เท่ากับเนี่ยเอาไปแทนค่าตรง y นะเพราะว่าด้านหน้านี้คือ y ลบ แต่อย่าลืมนะครับ y มันยกกำลังสองมันต้องใส่วงเล็บด้วยนะลบเจ็ด กำลังสองเท่ากับเจ็ดนะครับแล้วก็เคลียร์ตัวเลขตรงนี้ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงครับ <coughs> เคลียร์ตัวเลข ก็จะได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบนะลบตรงนี้ต้องใส่วงเล็บใหญ่ๆนะเพราะว่าเราต้องเคลียร์ก้อนนี้ก่อนซึ่งเป็นกำลังสองสมบูรณ์ นะครับ ก็ หน้ากำลังสองนะ เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็ ลบด้วยสองหน้าหลัง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด คูณสองนะครับได้สี่สิบสอง นะสี่สิบสอง สองหน้าหลังนะ สี่สิบสอง x บวกด้วย เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะสี่สิบเก้า แล้วก็เท่ากับเจ็ด นะครับแล้วก็เคลียร์ตัวเลขสิ่งที่เราจะผิดอีกตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ใส่วงเล็บเนี่ยนะครับเรียนจะเปิดวงเล็บเลยแล้วก็จะเป็นลบที่เก้าอย่างเดียว นะซึ่งไม่ไม่ใช่นะมันเป็นการผิดพลาดที่น่าเสียดายนะจะเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองแล้วลบด้วย เก้า เอ็กซ์ กำลังสองเอาลบคูณเข้าไปครับ บวกด้วย สี่สิบสอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วลบด้วย สี่สิบเก้า นะเท่ากับเจ็ด เท่ากับเจ็ดครับ แล้วก็เคลียร์ตัวเลขครับตรงนี้ได้ลบเจ็ดนะฮะลบเจ็ด ลบ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง นะครับแล้วก็บวกด้วย สี่สิบสอง เอ็กซ์ นะครับอันนี้ย้ายมานะก็จะเป็น ลบสี่สิบเก้านะครับลบด้วยเจ็ดเท่ากับศูนย์ นะครับ ก็จะเป็น ลบ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองบวกด้วย สี่สิบสอง เอ็กซ์ ตรงนี้บวกกันนะครับเป็นลบเก้าอ่าลบห้าสิบหก นะเท่ากับศูนย์ นะก็จะได้อันนี้แม่เจ็ดหารลงตัวได้ตรงนี้ อ่าเป็นเป็นลบใช่ไหมเป็นลบเอาลบหารตลอด นะลบเจ็ดหารตลอด ลบเจ็ดนะครับลบเจ็ด ก็เป็นบวกแล้ว นะเจ็ด หก สี่สิบสองได้ลบนะครับหารลบ เจ็ด หก สี่สิบสอง หก x เจ็ด แปด ห้าสิบหก นะ เป็นบวกนี่ลบชนกันนะบวกนะแปดนะครับเท่ากับศูนย์ ก็เป็น สมการกำลังสองง่ายๆนะครับสองตัวนี้คูณกันเป็นแปด นะ สี่คูณสองได้แปดเห็นไหมครับสี่คูณสองได้แปด แล้วก็จะมีลบทั้งคู่คูณกันได้แปดด้วยนะ สองตัวมาบวกกันได้เท่ากับตัวกลางครับ นะก็ต้องเอาคู่ที่เป็นลบทั้งคู่บวกกันได้เท่ากับลบหก นะสองตัวนี้คูณกันได้บวกแปดเห็นไหมครับบวกแปดแล้วบวกกันได้เท่ากับลบหกก็คือลบสองกับลบสี่ ทีนี้คำตอบที่เป็นค่า x นะครับเราข้ามบรรทัดที่เป็นแยกสองเล็บไปนะ เราข้ามไปเลยก็จะเป็นคำตอบก็ตรงข้ามตรงนี้ครับก็คือสี่ กับ สี่กับสองนำไปแทนค่า นะครับ นำ x เท่ากับสี่ไปแทนค่า นะครับในในสมการที่ อ่าที่สองนะครับ พบว่าเป็นสมการเชิงเส้น ก็จะได้ y เท่ากับแทนใน x นะฮะก็จะเป็น สามคูณสี่ครับ สิบสองลบเจ็ดนะฮะเท่ากับ สาม สี่ สิบสอง นะครับลบเจ็ดนะครับ ก็ได้เท่ากับ ห้านะ y เท่ากับห้าคู่อันดับที่ที่ได้ก็คือคู่อันดับสี่นะครับสี่กับห้า คำตอบแรก ต่อไปคำตอบที่สองก็นำนะครับนำ นำ x เท่ากับสองไปแทนค่า ในในสมการเดิมฮะ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบเจ็ดนะครับเท่ากับ สามคูณสองตรงนี้เป็นสองครับได้หกลบเจ็ดนะครับได้ y เท่ากับ y เท่ากับอ่า y เท่ากับลบหนึ่ง นะก็ได้คำตอบเป็นสองกับลบหนึ่งโอเคครับได้สองคำตอบครับ อันนี้ก็คือการแก้ระบบสมการกำลังสองในข้อหนึ่งครับ